โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่าหัวผลโอเปกับดาบฮิโกคุหรือดาบโคโค่นะครับ ซึ่งเนี่ยนะผมผมอาจจะสู้ยากนิดหน่อยเพราะว่าผลมันเป็นส่วนของผลของโอเปนะครับเป็นผลที่คู่กับดาบนี้ระยะมันจะไกลขึ้นนิดหน่อยนะครับระยะดาบก็โดนรีมานิดหน่อยครับเป็นอย่างนี้ หนีวะ
Okay.
เหมือน skill X ไวขึ้น skill Z ก็หนีผม เป็นการพุ่งเหมือนในไวมากขึ้นนะถือว่าพอใช้ได้ผมแต่มันได้ยากนี่ว่าเราจะมีจังหวะกลาง room ไหมแค่นั้นนะครับ
Oh my God!
เออแบบกลาง room เนี่ยผมต้องอยู่บนอากาศสักนิดหน่อยประมาณนี้ อืมมีคนเล่นโอเปนผมละ โอเคก็ซึ่งก่อนนะเวลาตัดของแต่งครับถ้าตัดเหมือนเดิมไหมครับส่วนของสาย ดาบนะครับของแต่งเป็นส่วนของแว่นโดมเหมือนเดิมเลย โอเคก็เราเริ่มมาเดี๋ยว เปิดมาทุกคนเห็นผมเห็นหางฟ้าๆนั้นไหมครับ ผมนี่อึ่งเลย ข้อดีผลก็อาจจะมีอยู่นิดหน่อยนะผมก็คือผลมัน warp หนีได้เนี่ย warp ไว้จู้กันนะเออ warp ใน room แต่ room หมดก็อีกเรื่องหนึ่งวะ มัน warp ก็ต่อต่อเรื่องผมต่อต่อกับเผากูเนี่ย เนี่ย มันดู warp cooldown เลย ปกติเมื่อก่อนเนี่ยผล skill warp เนี่ยมันจะ cooldown นานมากนะ ดูดิ ผมว่าเหมือนระยะมันดูเวอร์กว่าเดิมมากเลยนะเพราะตะกี้ทุกคนเห็นเส้นของ skill ดาบปะ อยู่ตั้งไกลโดนเฉยเลย ดูดเลือดพลาดไหมครับ เราต้องเล่นเน้นอยู่ใน room ผมไหมวะ ซึ่งการเล่นดาบนี่ผลโอเปก็คือเล่นระยะครับใช่ครับผมยิ่งไกลยิ่งแรง อาจจะยิงพลาดหน่อยมันต้องเล่นเน้นดักๆนะครับ มันต้องลุ้นด้วยว่าศัตรูเนี่ยมันจะเหลี่ยมหรือเปล่าเหลี่ยมแบบชอบอยู่นอก room อะไรมานะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครเนี่ยไม่รีบฆ่าก็รอเขาอยู่ใน room ไม่ได้ผม ก็คือเอาง่ายๆเขาไม่เข้ามาก็ฆ่าเราไม่ได้ไม่ได้ฆ่าหัว สวยครับจับโดนก็อาจจะยังมีสิทธิ์ตายสูงนะครับ เรียบร้อย แม่นะต้องปิด room เหมือนผม เพราะว่า room เนี่ยค่อนข้างที่จะหายช้านะครับแล้วผมก็ไปฟาร์มผลมาหกร้อยด้วย ปิด room เหมือน ต้องซูมกล้องใกล้ๆนิดหน่อยครับฟุบสวย สองพันห้า นะครับผม skill ค่อนข้างที่ระยะไกลนะครับ skill สี่ อ่ะ วิ่ง โป่ง ผลมันค่อนข้างที่จะเอาไว้เล่นแบบพิ้วๆนิดหน่อยครับ เน้นใช้ warp ผม warp แล้วก็ตอด ผมเล่นวิธีนี้คือเหมือนผมกลายเป็นรอ วี สอง อะ พุ่งไปดูดเลือดเลยกันนะผมเลือดน้อยอยู่ นี่ดิ รอชัดๆอืมเรียบร้อย เราปิดก่อนครับ ซึ่งหลังจากสู้เสร็จเนี่ยผมแนะนำให้เราปิดรูมแล้วก็กลางรูมอีกรอบหนึ่งนะครับ
Okay.
เพื่อว่ารูมมันจะได้ไม่หายเองนะเพราะมันมีเวลาหาย น่าเจอดาบนี้ด้วยโอ้โห เราต้องเล่นกลายเป็นรอเลยอย่างนี้ นะครับข้อดีดาบก็คือข้อดีดาบผลนี้เล่นระยะได้ครับผม ข้อเสียถ้าเกิดเราเจอแบบพวกผลประตูนี้อาจจะสู้ยากนะครับดู ถ้าเกิดเราอยู่ในรูมไม่ยิงเนี่ยคือโดนแน่นอนผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเราแบบไอเนี่ยแม่นนะ เพราะว่า skill ดาบเนี่ยคือมันทั่วระยะรูมนะครับ
Wow!
โอเคซึ่ง skill เป็นหลักของเราก็คือ skill X ครับ skill Z เนี่ยเอาไว้ใช้ต่อ combo ตอนนั้นใช้ skill C โอเปะโดนได้นะครับ อืม เรียบร้อยไม่ก็ศัตรูพลาด stun นี้ผมใช่ปะ ถ้าเกิดเล่นดาบกับผลเป็นเนี่ยถือว่าเกรียนนะครับ ผมแนะนำให้เราเล่นแบบติดขอบขอบพวกแบบพื้นที่มันสูงๆนิดหน่อยครับมันจะได้จุกได้ดี ไหนวะ มันจะได้สูงๆนะครับ <laughs> อืม ความแม่นเต็มร้อย วะ บางคนก็เล่นอยู่กับขอบรูมอย่างเงี้ยผมเจอเราเล่นอย่างเงี้ยเลย พยายามเก็บเคนไว้นะครับ วบไปเปลี่ยนเป็นก๊อตเหรอหรือเขาใช้ก๊อตอยู่แล้วไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวก่อนนะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราโดน skill Z คิซึเนะเราใช้ skill C ก็เป็นอมตะสักนิดหน่อย ว้าวข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราโดน combo อย่างงี้ก็นั่นแหละโอกาสตายอู้หู อืมเรียบร้อยครับผม ตะกี้มันผมโดนอะไรตัดเขียนไม่รู้ ว้าว นะครับผมถ้าเกิดเราโดน combo นึงก็อาจจะมีสิทธิ์ตายค่อนข้างสูงนะครับ ตะกี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเหนือธรรมชาตินะครับเพราะว่า ผมเปิดเคนทีนึงเคนผมเหลือศูนย์นะนี่ผมแทบไม่ได้เปิดบ่อย ล่องหนพอดี เกือบสวย อืมนั่นแหละครับระยะตัดมันจะค่อนข้างที่จะเวอร์นิดหน่อยนะ แต่ใช้โดนยาก ปุ๊บสวย ว่าผมต้องเล่นเริ่ม spam warp หลังจากที่อยู่ดีเคนก็หายไปศูนย์น่ะ ผมเล่นผลนี้มันจะเล่นยากเนี้ย สวย โอ้ยแต่ข้อเสียมาหันนิดนึงก็คือ stamina เขานั้นจะหมดไวนะครับ สวย โอ้ย โคตรนานโคตรยาก มันอาจจะค่อนข้างเล่นยากสำหรับใครบางคนว่ามันต้องค่อนข้างเยอะ spam skill นิดหน่อยนะครับ โดนหนอน แป๊บแป๊บ stamina ผมเหลือแปดพันกว่าแล้ว สวย นั่นแหละครับเรียบร้อย มา โอเค ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมควรระวังกับผลคิซึเนะคืออะไร อย่างแรกเลยเขาเล่นกับเผ่ามนุษย์โซไก มาจับผมได้ค่อนข้างนี้ง่าย ที่สองเล่น combo ใช้ skill C แล้วก็ X ต่อ ต่อ ไม่ทัน เฮ้ยผลมันดูดเคนดีจริงไหมผลคิซึเนะเนี่ยอยู่ดีเคนหายหมดเฉยเลย ว่าผมชนะสักตาเนี่ยต้องเปิด วี สี่ รีสักหน่อยนะครับ อ่า สวย ต้องรีบเก็บ ผลนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ เรียบร้อย วู้สวยครับน่าจะรีแล้ว มา นู้น โอเค นะครับผมการเล่นผลนี้ก็คือเราก็ต้องดูเคนนิดหน่อยถ้าเกิดไม่ดูเคนก็จะโดน combo one shot เหมือนผมเมื่อกี้ ว้าว ว้าว เอ้า เรียบร้อย ต่อแป๊บนะครับถ้าเกิดผม ลองเปลี่ยนเป็นผลประตูมาเล่นบ้างมา อ๋อโอเคผมรู้ครับทำไมเขาชนะผมได้ ทุกคนเห็นผลที่เขาเล่นตะกี้ไหม ผลบากี้ เฮ้ยนะ เวลิโก้ครับการถือหมัด อืม เล่นบากี้ very good so much ใครจะตีเข้าวะน่ะ โอเคผมเดาไม่น่ามีคนสู้แล้วมั้ง ใช่แหละ จะเป็นคนนี่ ที่เปิดเผากูเนี่ยไม่รู้ว่าสามทับสามยังครับ โอเคสามทับสามอะ มาเป็นเซตบากี้เพื่อแก้ทางโดยเฉพาะนั่นแหละผมดาบก็นะครับแพ้ทางผลแพ้ทางผลบากี้นะผม เพราะนั่นเนี่ยเล่นยากอยู่พอตัวผมใครที่เล่นโอเปไม่ค่อยช่ำมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นผลประตูก็ได้นะผม เพราะดาบนี้ก็เล่นได้กับทุกผลอยู่แล้วผมแค่มัน skill ต้องเล่นระยะประชิดนิดหน่อยนะครับ โอเคครับผมซึ่งผมว่าก็ ดูทรงเนี่ยมีมันผมคนนั้นผลในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์ตามในไปครับ Goodbye